الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ส่วนหนึ่งจากความประเสริฐของนครมาดีนะฮ์เมืองของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นดินแดนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกว่าตอยบะห์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตั้งชื่อเมืองนี้ว่าซัมมาฮา ตอยบะห์หรือตอบะห์เป็นเมืองที่ดีที่มีความจำเริญ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงคุณลักษณะของเมืองมาดีนะห์บอกว่าความอีมานนั้น จะพรั่งพรูมายังเมืองแห่งนี้นี่คือความประเสริฐของนครมาดีนะห์ หะดีษได้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมท่านอบีฮุไรเราะห์กล่าวว่า อันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอน อินนัลอีมานละยะริซุอิลัลมาดีนะห์กะมาตะริซุลฮัยยะตุอิลาฮุจริฮานบีบอกว่าแน่แท้ ความศรัทธาความอีมานจะพรั่งพรูมายังนครมาดีนะห์ดังเช่นงูที่พรั่งพรูไปยังรูของมัน โดยความหมายของมันบอกว่าความศรัทธา ความอีมานจะพรั่งพรูมายังนครมาดีนะห์และจะปกคลุมเมืองแห่งนี้บรรดามุสลิมต่างก็จะมุ่งมายังนครมาดีนะห์เพราะเมืองแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยความอีมานและความศรัทธาเป็นเมืองที่มีความจำเริญซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พิทักษ์เมืองนี้เอาไว้เป็นเมืองที่ดัจญาลไม่สามารถที่จะเข้ามาได้และเป็นเมืองที่นบีบอกว่ากาฬโรคที่จะเกิดขึ้นนั้นแน่นอนมันไม่สามารถที่จะเข้าสู่นครมาดีนะห์ในเขตอัลฮารอมมาดีนะห์นี่คือความจำเริญขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้เราได้มีโอกาสไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิต
شريك لك.